Math in Song Channel for help you can access to math, no more English, write songs. Math 2 จำนวนกำลังสองสมบูรณ์ ภาษาอังกฤษเรียกว่า perfect square numbers ครับ1กำลังสองคือ1คูณ1เท่ากับ1 2กำลังสองคือ2คูณ2เท่ากับ4 3กำลังสองคือ3คูณ3เท่ากับ9 4กำลังสองคือ4คูณ4เท่ากับ16 5กำลังสองคือ5คูณ5เท่ากับ25 6กำลังสองคือ6คูณ6เท่ากับ36 7กำลังสองคือ7คูณ7เท่ากับ49 8กำลังสองคือ8คูณ8เท่ากับ64 9กำลังสองคือ9คูณ9เท่ากับ81 These number are perfect square number จำนวนเหล่านี้เป็นจำนวนกำลังสองสมบูรณ์ base one digit ก็คือมีฐานเป็นเลขโดดตัวเดียวนะครับ Problem: The size of a square is 5 centimeter long ก็คือ ด้านของรูปจัตุรัสรูปหนึ่งเนี่ยเป็นความยาวเป็น5เซนติเมตร Find the area of the square จงหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนี้ Solution ก็คือการแก้ปัญหา Area เท่ากับ area คือพื้นที่เท่ากับ size ยกกำลังสองคือ size square เท่ากับ5เซนติเมตรยกกำลังสองคือ5เซนติเมตรคูณ5เซนติเมตร5คูณ5ได้25เซนติเมตรกำลังสองก็คือเซนติเมตรหรือ square centimeter นะครับอ่ะมาร้องมาท่องมาจำกันนะครับ เป็นภาคภาษาอังกฤษ เป็นทำนองเพลงนะครับ One square is one multiply one is equal to 1. Two square is 2 multiply 2 is equal to 4. 3 square is 3 multiply 3 is equal to 9. 4 square is 4 multiply 4 is equal to 16. 5 square is 5 multiply 5 is equal to 25. 6 square is 6 multiply 6 equal 36. 7 square is 7 multiply 7 equal 49. 8 square is 8 multiply 8 equal 64. 9 square is 9 multiply 9 equal 81.
ครับ ไปฝึกท่องไปฝึกร้องนะครับ คือไม่ต้องเอาน้ำเสียงของครูไปนะครับ ครูนะ่ะเป็นคนแก่ปอดไม่ดีนะครับ เสียงก็แหบ เพราะฉะนั้นเวลาร้องเวลาท่องออกมาแล้วนะมันคงไม่เพราะหรอก แต่ว่าถ้าพวกหนูพวกเด็กๆ เอาไปร้องเองเอาไปท่องเอง จะเกิดประโยชน์ 1. ช่วยให้เราจำได้ 2. ให้เราทำให้เรารู้คณิตศาสตร์ที่เป็นภาษาอังกฤษมากขึ้นนะครับ แล้วเราจะอ่านภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์ที่เป็นภาษาอังกฤษได้ง่ายเลยนะครับ โอเคครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะครับ สวัสดีครับ